ภาคใต้ของประเทศไทยมีสถานที่ไหว้พระราหูที่มีชื่อเสียงหลายแห่ง ดังนี้ วัดนางพระยาจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นวัดที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญ ได้แก่เทพพระราหูทรงครุฑ วัดคอหงส์จังหวัดสงขลา เป็นวัดที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญ ได้แก่ศาลพระราหู วัดป่าควนสำราญ จังหวัดตรัง เป็นวัดที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญ ได้แก่ศาลพระราหู วัดไซหลวงจังหวัดพัทลุง เป็นวัดที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญ ได้แก่ศาลพระราหู วัดชัยมนตรี จังหวัดปัตตานี เป็นวัดที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญ ได้แก่ศาลพระราหู เชื่อกันว่าเป็นที่สักการะบูชาเพื่อเสริมดวงชะตาในด้านต่างๆ